สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนเกษตรที่รักทุกท่านครับสวัสดีพี่น้อง บองโปนคนเจ้าอนุแม่แซมสาย ที่รักทุกท่านครับวันนี้ จะ นำเสนอการชำกิ่งไทรเกาหลีให้ท่าน ได้รับชมครับ ผมเตรียมกิ่งไทรเกาหลีมานะครับ
ไม่เอาเราเล่นไม่เอาของเล่นแล้วนะ
ว้าวเตรียมกิ่งเสร็จแล้วครับไปแช่น้ำ หนึ่งคืนสองคืนสามคืนก็แล้วแต่สะดวกครับ ไม่ต้องคิดมาก แช่ลืมๆไว้ทำง่ายๆ ทำง่ายๆสไตล์ปูวันครับปูวันทำอะไรต้องง่าย ผมลูกศิษย์โจรจันได อาจารย์โจรได้กล่าวไว้ว่าชีวิตมันต้องง่าย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเจ้านายครับ อยากเข้ากล้องด้วย หลานสุดที่รัก หลานปู่ชอบเกษตรเช่นเดียวกัน โจรจันไดกล่าวว่าชีวิตมันต้องง่าย เราต้องบริหารชีวิตให้ง่ายๆ ถ้ายากแล้วมันไม่ใช่ ชำกิ่งไทรง่ายๆสไตล์ปูวันครับ เคยชำแบบ ใช้น้ำยาเร่งรากก็เคยใช้ครับ วิธีทำน้ำยาเร่งรากก็ง่ายๆครับซื้อ เครื่องดื่มชูกำลังมาสองขวด ขวดหนึ่งเทใส่ถ้วย หนึ่งขวด กะปิหนึ่งช้อนคนให้ละลายนะครับ เสร็จแล้วก็ เอากิ่งที่เราเตรียมไว้ไปแช่ไว้ สามสิบนาทีโดยประมาณเป็นน้ำยาเร่งราก ส่วนอีกขวดที่เหลือก็ ดื่มเองครับ ให้ตาแจ้ง จะได้ไม่ง่วง แต่ในการ ชำกิ่งคราวนี้ผมไม่ใช้น้ำยาเร่งรากผมใช้ เตรียมกิ่งมาแล้วแช่น้ำ ไว้สองคืนสามคืนนะครับ แล้วแต่สะดวก แช่ไว้เขาก็ไม่เหี่ยวนะครับ เสร็จแล้วก็มาชำใส่ถุง ถุงดำที่เราเตรียมไว้นะครับ ผมประหยัดถุงนะครับประหยัดถุงดำไม่ค่อยมีสตังค์ซื้อถุงดำ เอา ถุงเก่าซะด้วยนะครับ ถุงผุถุงขาด ในหนึ่งถุงผมใช้สัก ห้ากิ่งหกกิ่งนะครับแล้วแต่ถุงถุงใหญ่ก็หก ถุงขนาดนี้ก็ใส่สักสี่กิ่งห้ากิ่งได้นะครับ ปักชำในถุงเสร็จแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับ รดน้ำให้ชุ่มรดน้ำเสร็จก็ บรรจุในถุงใสถุงพลาสติกใส ถุงพลาสติกใสนี้จะต้องเป็นถุงที่ไม่มีรูรั่ว ไม่ให้น้ำที่มันระเหยอยู่ข้างในออกได้นะครับ ก็เป็นถุงใหม่ เมื่อเรา บรรจุใส่ถุงแล้วมัดปากถุงให้แน่น ไม่ให้น้ำที่
อัดวิดีโอ
อยู่ข้างในนี้ ระเหยออกข้างนอกนะครับ ถ้าเขา ใบของกิ่งไทร คายน้ำออกมาเขาก็จะวนเวียนอยู่ในนี้ ข้อดีคือรดน้ำครั้งเดียวจบ จนกว่าเขาจะติดรากและค่อยเอาออกมานะครับ เสร็จแล้วก็นำไปวางไว้ในที่ร่ม วิธีสังเกตว่าเขาจะติดหรือไม่ก็สังเกตที่ใบใบเขาจะเขียวสดใส สดชื่นนะครับดูสังเกตด้วยตาก็จะรู้ว่ามันติดแล้ว แต่ถ้าไม่ติดอาจจะมีตายบางส่วน อันเกิดมาจากเชื้อรา ก็ตายไปนะครับ แต่ต้องติดแน่นอน ไม่ตายหมดนะครับยกเว้นว่าโดน เชื้อราเล่นงานทั้งถุงอาจจะมีนะครับแต่น้อยมากที่เคยทำมา การชำแบบนี้เรียกว่าการชำแบบควบแน่น นะครับ เหมาะสำหรับพืช บางชนิดไม่เหมาะสำหรับพืชบางชนิด พืชที่ปลูกง่ายๆอย่างเช่นต้นมัลเบอรี่ ต้นชะอมแบบนี้ไม่เหมาะเพราะว่าเขาจะแตกกิ่งออกมาเร็วมาก เร็วจนดันถุงออกมาแต่ว่ารากยังไม่ติด ไม่ควรชำ ต้นหม่อนนะครับมัลเบอรี่กับชะอมไม่ควร แต่พวกไทรเกาหลี หรืออย่างอื่นก็ แบบนี้พวกมะนาวนะครับก็ใช้ได้ดี ชำแบบควบแน่น ง่ายๆสไตล์ปูวันนะครับ ประมาณสักสองอาทิตย์สามอาทิตย์ก็จะติดวันนี้วันที่สิบเก้านะครับ เดี๋ยวจะลงให้ดูอีกครั้งหนึ่งเปิดถุงเมื่อไรก็จะลงให้ดูอีกครั้งครับ จบกระบวนการ ชำกิ่งไทรแบบควบแน่น ขอบคุณมากที่ติดตามอย่าลืมเปิดถุงเมื่อไหร่ได้จะลงให้ชมอีกครั้งสำหรับวันนี้ จุงกะ ขอบคุณครับ